True Click Life นวัตกรรมการเรียนรู้ด้วย ห้า หลักสูตรคุณภาพ เพื่อโรงเรียนเอกชน ทักษะดนตรีสู่การเติบโตอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนพัฒนาปัญญา โรงเรียนที่มุ่งพัฒนาเด็กให้มีความเป็นเลิศในทุกด้าน เต็มเปี่ยมด้วยจินตนาการเรียนรู้อย่างมีความสุข ทำไมต้องหลักสูตร True Click Life
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นศตวรรษที่การศึกษาจะต้องให้ความสำคัญเรื่องสมรรถนะ ของเด็กนักเรียนที่เราต้องทำก็คือเรื่องของ soft skill หลักสูตรดนตรีเนี่ยมีความสำคัญอยู่แล้ว ในการทำกิจกรรมเนี่ยได้เห็นถึงความมีสมาธิของนักเรียน ในการที่เล่นดนตรีได้ในจังหวะที่ถูกต้อง แสดงว่า หนึ่ง เขารู้จังหวะ สอง เขามีสมาธิในการทำ สาม เขามีความสุข
ตอนแรกก็กลัวกลัวเพราะว่าตัวเองไม่ได้จบดนตรีมาโดยตรง เราไม่มีประสบการณ์ในด้านของดนตรีเลย ทางคลิกไลท์นะคะก็จะมีแผนการสอนที่เป็นขั้นตอนมาให้คุณครูได้ดู แล้วก็นำไปใช้ในกระบวนการสอนให้เด็กได้ค่ะ
สนุกมากค่ะ เด็กๆ ชอบแอนิเมชันชอบกิจกรรม ชอบ flashcard เพราะว่าสื่อการสอนที่ทางทีมงานนำมาให้สีสันน่ารักค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย Click Life ก็ให้การอบรมจรรยาบรรณครู ปรับทัศนคติของครูของผม ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าเมื่อผมพัฒนาครูแล้ว ครูก็จะไปพัฒนาเด็กอีกต่อไป
เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ต้องได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีด้วยหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ True Click Life ได้รับความเชื่อมั่นจากโรงเรียนเอกชนแล้วทั่วประเทศ โรงเรียนเอกชนที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม เก้า หรือ ทรูคลิกไลฟ์ ดอท คอม